ใกล้ที่ไหนซ่อมที่นั่นมีปัญหารถยนต์ปรึกษาช่างดลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ใช้นิสสันมาร์ชอยู่อะครับ
ครับ
แล้วบางครั้งเอาตอนเครื่องเย็นนะครับบางครั้งเราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วรอบมันตกครับบางทีมันก็ดับแต่บางทีมันก็เด้งขึ้นมาไม่ดับ
ครับ รถวิ่งกี่โลแล้วครับ
ก็เลย อ่าแสนสามครับผม
ทำอะไรมาแล้วบ้างครับ
ก็เข้าศูนย์ตลอดเลยครับ
เข้าศูนย์ตลอดนะ โอเค ล่าสุดศูนย์แจ้งว่าไงครับ
มียางแท่นเครื่องครับยางแท่นเกียร์ตัวหนึ่ง
เปลี่ยนหรือยังครับ
แต่แต่
เปลี่ยนหรือยัง
ยังครับแต่เขาพอใช้ได้ก็เลยใช้ไปก่อน
ครับ พอเข้าเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วรอบเครื่องยนต์ตกดับด้วยใช่ไหม
บางครั้งดับครับแต่บางครั้งมันก็มันก็เกือบเกือบดับ
โอเค คือเคสอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่านิสสันมาร์ชหรือนิสสันอเมร่าเนี่ยนะ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วดับเนี่ยนะครับ
ครับ
อันดับแรกเนี่ยยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่ายางแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับ จะมีปัญหาพวงมาลัยเต้นนะครับ แล้วก็เบาะสั่น นั่นคือยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ ถ้าท่านปล่อยไว้นานๆจะฉุดรอบเครื่องยนต์ด้วย
อ๋อ
ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับครับ
อีกอันหนึ่งที่เข้าตำแหน่งเกียร์ถอยหลังแล้วดับ ก็คือหัวเทียน คอยจุดระเบิด แล้วก็หัวฉีดเบนซิน ลองเช็ค สาม ตัวนี้เพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวช่วยรอบเดินเบาเบนซิน หรือลิ้นปีกผีเสื้อ รุ่นนี้ถ้าล้างลิ้นปีกผีเสื้อแล้วต้อง
อ๋อ
learning ลิ้นปีกผีเสื้อด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่เอาคอมพิวเตอร์สแกนเนอร์เข้าไป
อ๋อเหมือนครับ
learning ลิ้นปีกผีเสื้อ มันจะคุมรอบไม่ได้นะครับ
อ๋อโอเคครับ
มีแค่นี้เอง สี่ อย่างหนึ่งใน สี่ อย่างนี้มีปัญหานะครับ
ครับผม อันแรกน่าจะไม่ใช่เพราะว่าพวงมาลัยมันไม่ไม่ไม่สถานแล้วก็ไม่มีเสียง
ครับ ครับ
แล้วก็แล้วก็อีกอีกสาเหตุหนึงอะไรนะผมจำไม่ได้ข้อสองนะครับ
เดี๋ยวนะฮะ เอางี้ เดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งแล้วท่านไปดูย้อนหลังได้เนาะในเพจ Facebook ช่างดล
โอเค
Master Car เนาะ ก็คือมีหัวเทียน
ได้ครับ
คอยจุดระเบิดนะครับ หัวฉีดเบนซิน แล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อครับ สี่ อย่างครับ สุดท้ายคือยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์มี
อ๋อ
ห้า อย่าง หนึ่งใน ห้า อย่างนี้มีปัญหานะครับ
ได้ ได้ครับ
โอเคนะครับ ลองเบื้องต้นดูก่อนนะ แล้วให้ช่างหน้างานเขาตรวจเช็คอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ
หนึ่งใน ห้า อย่างนี้รถท่านมีปัญหาแน่นอนครับ
ได้ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ หรือไปดูคลิปได้นะในช่อง Channel YouTube นะ มีคลิปนิสสันมาร์ชที่ช่างดลซ่อมอยู่นะครับเผื่ออาการตรงกับท่านนะครับ
ได้
สวัสดีครับ
ได้ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย